โอเคสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับห่างหายกันมานานนะครับเพราะว่าผมไม่ว่างนะครับโอ้โหอาทิตย์นี้ก็หายสักประมาณสี่ห้าวันแล้วนะครับวันนี้นะ อี พี ที่สามตอนจบมาแล้วนะครับในคลิปเป็นที่ต้องห้ามนะครับในเกม Roblox นะเอ้ยในเกม Roblox นะครับโอเคนะครับโอเคก็อย่าลืมไปดู อี พี ที่สอง อี พี ที่หนึ่งด้วยนะครับก็มีชื่อชื่อชื่อไอ้ map ก็อยู่ในนั้นแหละครับชื่อ map อยู่ในนั้นนะครับโอเคครับวันนี้ อี พี สามตอนจบนะ อี พี สามนี่ไม่มีอะไรมากเลย เราไปมาเยอะแล้วใช่ไหมท่านผู้ชม อย่าลืมไปดู อี พี ที่สองกับ อี พี ที่หนึ่งด้วยนะครับ บรรยากาศก็เหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชม เสียงเสียงผมขัดไหมถ้าเสียงผมขัดน่าจะไม่สบายนะเป็นหวัดนะ โอ้ยอันนี้กล่องไม้อะไรเต็มเลย ไม่กำแพงล่องหนท่านผู้ชม เดี๋ยวเราเข้าตรงนี้ดิมันมีอะไรอยู่ อ้าวทำไมมันเข้าไปไม่ได้ มันล่องหนดักหมดเลย คุณภาพโคตรแรกเลยท่านผู้ชม โอ้โหแหลกมากท่านผู้ชมโอ้โห เฮ้ยเกมโคตรสมจริงอะท่านผู้ชม อืมไปเราไปเลยวันนี้น่าจะพูดน้อยๆนะคลิปนี้มันดูพูดน้อยไปหน่อยนะ เป็นหวัดด้วย โอ้ยแหลกแหลกแหลกไม่ไหวไม่ไหวท่านผู้ชมแหลกเกินไป หายแหลกละหายแหลกละ ทำไมมีแค่นี้ท่านผู้ชม คลิปมันไม่ต้องห้าม เราสำรวจสำรวจเหรอ เฮ้ยอันนี้กำแพงไม่ต้องหุ่นวะ เฮ้ยเออว่ะท่านผู้ชม เนี่ยตรงเนี้ยไปดูแค่ cutscene ใน อี พี ที่สองได้นะครับ cutscene ไม่อยู่เนี้ย เปิดประตูได้เลยท่านผู้ชม มันทิ้งร้างไปหมดเลยนะท่านผู้ชม อืมมันจะไปได้ต่อยังไงนะท่านผู้ชมเราไปดูกัน เอากระแพงก่อนท่านผู้ชม จะล่องหนเยอะไปไหนเนี่ยท่านผู้ชม อี พี นี้น่าจะได้เท่านี้หรือเปล่านะไม่รู้นะ เดี๋ยวคลิปมันไม่ยาวนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปเล่นอะไรเล่นเล่นเพลินๆกัน เกมนี้แหละแต่ว่าไปเล่นอะไรเพลินๆหน่อย เฮ้ยมีคนเข้ามาว่ะ เกมอะไรดิ กำแพงโลกเลย ไอคลิปที่ก่อน อี พี ที่สองเนี่ยผมไม่ได้ยินเสียงตรงนี้ว่ะ เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยผมไม่ได้ยินเสียงนะแต่ว่าไปตัดต่อในคลิปอะเสียงทำไมเสียงมันดังมากเลยนะผู้ชม เสียงดังไหม เสียงมันป๊อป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 ปี๊ปี๊เลย โอเคน่าจะเป็นเท่านี้นะเดี๋ยวผมอันนี้ปรับ shader อันนี้ดีกว่า ปรับ shader ดีกว่านะท่านผู้ชม มันยังอยู่เลยนะท่านผู้ชม มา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  เอานะสามสองหนึ่งเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอามามา อะไรอะไรอะไร ไม่ครับสามสองหนึ่งครับ โอ้โหโคตรแหลกเลย ท่านผู้ชมแหลกมากแหลกมากแหลกมาก หน้าสว่างเลยหน้าสว่างเลย โอ้สวยแล้วท่านผู้ชม โอเคนะครับใน อี พี ที่สามนี้นะครับน่าจะจบกันไปเพียงเท่านี้นะครับน่าจะมีอันนี้มีเกมรถถังนะครับมาเล่นนะครับน่าจะเป็นคลิปต่อไปนะครับท่านผู้ชมว่าครั้งนี้นะครับ ไม่ได้เล่นกันนานนะครับสี่ห้าสี่ห้าวันนะครับเพราะห่างหายกันไปนานนะครับว่ามีธุระไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะ วันนี้วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe ด้วยนะครับผมต้องการเหมือนเดิมครับโอเคโอเคตามคลิปนะครับตามรายการมั่วเกมนะครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe ด้วยนะครับโอเคพบกันคลิปใหม่นะครับเดี๋ยวบ๊ายบายจ้าเดี๋ยวเจอโอ้ระเบิดนะครับ อะไรวะเจอรถถังนะครับโอเคนะบอกเลยเดี๋ยวมั่วรถถังให้ดูนะครับสมจริงกว่าเดิมนะครับบอกเลยโคตรสมจริงนะครับโอเคครับบ๊ายบายนะครับท่านผู้ชมบ๊ายบาย